ครับ ผมนะครับสุตโสมแสนหมื่นโค้ชหนุ่ยนะครับเรียกสั้นๆว่าน้องหนุ่ยก็ได้นะครับ คือผมนะก็ก็เป็นคนหนึ่งแหละนะครับที่ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับปัจจุบันจริงๆปัจจุบันก็ทำธุรกิจอยู่เนาะก็มีบริษัทไอทีของตัวเองแล้วก็ทำสวนนะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่นครนายกเนี่ยเพื่อทำสวนจริงๆแล้วนะครับแต่ก็จะพัดจับผูไปทำร้านอาหารด้วยนะครับทำอยู่ได้ปีสองปีร้านใหญ่นะนะครับปีสองปีก็ปรากฏว่า เฮ้ยมันไปไม่รอดก็ปิดไปปัจจุบันก็เหลือแค่สถาบันสอนพิเศษนะครับแล้วก็กลายเป็นคนว่างงาน ไปชั่วขณะเลยแต่ผมชอบนะผมไม่เคยชอบอะไรที่มันลำบากลำบากอะผมชอบอะไรที่มันง่ายๆนะครับสบายสบายแล้วก็รวยด้วยอย่างเงี้ยผมชอบมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตผมเนี่ยหลังๆเนี่ยผมมักจะเน้นทำอะไรก็ได้ที่มันอยู่บนโลกออนไลน์ละ ครับไม่ว่าจะเป็นเทรดหุ้นเทรด forex เทรดคริปโตเนี่ยเอาหมดเลยครับนะครับยิ่งถ้าเป็นงานเครือข่ายนี่โคตรชอบเลยนะครับเพราะงานเครือข่ายเป็นงานที่ที่ลงทุนน้อยนะครับแล้วก็สามารถสร้างผลกำไรได้อย่างมหาศาลเลยครับมันเคยเคย เอ่อมันมีคนหลายคนนะที่เขาบอกว่าเครือข่ายเนี่ยมัน เสียงรถดังไหมครับถ้าดังแล้วช่วยบอกด้วยนะเพราะถ้าอยู่ในบ้านเดี๋ยวแอร์จะเสียงแอร์จะเข้าอีก พัดลมแอร์นะ โอเค นั่นแหละเดี๋ยวมาที่เลย <laughs> เอ่อคืออย่างนี้ครับงานเครือข่ายถ้าถ้าหลายท่านมองไม่ออกเนาะให้ให้มองไปที่อย่างเซเว่นอย่างเงี้ยนะครับผมคนนึงแหละที่ตอนทำธุรกิจเนาะผมก็นึกถึงเจ้าสัวนะทำยังไงเราจะเราจะเป็นแบบเจ้าสัวได้เจ้าสัวนี่ไม่ได้จบอะไรเลยนะแต่ว่ามีลูกน้องเป็นด็อกเตอร์ คนมีความรู้เยอะแยะเลยนะครับเจ้าสัวเปิดเซเว่นไปเป็นพันสาขา นั่นแหละคือเจ้าสัวพยายามสร้างเครือข่ายมาเนาะเราก็ทำยังไงเราจะเป็นอย่างเจ้าสัวแต่ด้วยด้วยหลายๆอย่างเนาะเราก็เป็นอย่างท่านไม่ได้นะครับท่านไปไกลละแต่นะครับทุกคนเศรษฐีบนโลกนี้ล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้คนรวยมักจะสร้างเครือข่ายมักจะ หาเครือข่ายนะครับในการทำงานให้เขานะครับแต่คนจนนี่กลับกันครับส่วนมากจะเป็นไง ชอบชอบหางานอ่ะ หางานเพราะฉะนั้นมาสรุปสรุปได้อย่างนี้ก็คือ ไอ้งานไอ้คนงานทั่วๆไปเนาะงานทั่วๆไป คนทั่วๆไปที่ทำงานน่ะกับมันเป็นงานลักษณะที่ใช้แรงบวกเวลาแล้วไปแลกเงินเห็นไหมนะครับ ใช้แรงบวกเวลาเพื่อไปแลกเงิน แต่แต่คนที่เป็นเจ้าของเครือข่าย นะครับเขาไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องใช้เวลาที่แต่เงินมันมาถามวันนี้เจ้าสัวนะครับเจ้าสัว หยุดยาวๆบินไปเที่ยวรอบโลกเนี่ยเจ้าสัวเดือดร้อนไหมเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนถูกไหมเงินก็ไหลมาไหลมาเทมาอย่างนั้นจะกหาผลเลยประมาณนั้นเลยเห็นไหมครับถ้าเซเว่นมันปิดไปสักห้าร้อยสาขาเจ้าสัวเดือดเดือดร้อนไหมก็ไม่เดือดร้อนอีกหลายคนบอกแน่สิมีธุรกิจเกือบทุก seg อะไรทุก segment เลย นะครับดูเซเว่นอย่างเดียวนะครับเพราะว่าถ้ามันปิดไปสักห้าห้าร้อยสาขาแต่ท่านเจ้าสัวก็ยังมีเซเว่นอีกหลายสาขา เลยถามว่าถ้าเราอยากอยากมีเซเว่นแบบเจ้าสัวเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ครับท่านก็ไปไปซื้อแฟรนไชส์เซเว่นสินะครับมีเงินสักประมาณ สองสาม ล้านก็ซื้อได้แล้วล่ะนะครับสาขาที่หนึ่งเปิดได้ถ้าอยากขยายคุณก็ไปเปิดสาขาที่สองที่สามสิ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณมีเซเว่นเยอะจริงแต่คนที่คุณใช้ไปเท่าไหร่มหาศาลเห็นไหมแต่กับเครือข่ายทั่วไปนะครับผมบอกได้เลยว่า หลายคนมองข้ามนะหลายคนพอบอกเครือข่ายดีเลย ผมบอกอย่างนี้ครับนะครับ หลายหลายคนระดับโลกเนี่ยครับเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่างานเครือข่ายเป็นงานที่เริ่มง่ายที่สุดเพราะมันใช้ทุนน้อยอย่างเช่นนะครับ โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีอเมริกาคนที่แล้วเนาะนะครับมีนักข่าวไปจ่อไมค์ถามเลย ถ้าท่านลงจากประธานาธิบดีแล้วธุรกิจของท่านเนี่ยเจ๊งหมดเลยอ่ะ จริงว่าล้มละลายอ่ะ ท่านจะทำยังไงถึงจะลุกขึ้นมาได้ใหม่ทรัมป์บอกว่าเฮ้ยผมก็หาเครือข่ายดีๆสักบริษัทหนึ่งแล้วก็ไปทำมัน นะครับนักข่าวนี่ฮาเกลียวเลยนะเขาก็ไม่เข้าใจว่าเครือข่ายมันเป็นงานยังไงนะครับแต่ทำนี่รู้นะครับคนรวยเนี่ยจะเขาจะรู้เพราะว่างานเครือข่ายมันใช้ทุนแค่ไม่เยอะหลักพัน หลักหมื่นแค่นั้นเองหลักร้อยก็มีเดี๋ยวนี้นะครับแต่สามารถทำให้คุณพลิกชีวิตได้อะ คุณทำไปคุณทำให้เสร็จอะสำเร็จแล้วคุณหยุดได้ยาวๆอะ คุณไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องใช้เวลาไปแลกเงินอีกต่อไปอะ แบบนี้เอาไหมแบบนี้เอาไหมผมได้ทำเครือข่ายมาตั้งแต่ปีสามสิบสามสองตอนสมัยเรียนป.ตรีเนาะแล้วก็เจอเครือข่ายมาเยอะหลายบริษัทบอกได้เลยว่านับไม่ถ้วนนะเจอทั้งแผน binary stair step unilevel affiliate blah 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 เยอะแยะมากมายเลย แต่นะครับ เครือข่ายสินค้าเนี่ยผมไม่ชอบดูมันอยู่อย่างก็คือผมทำทีไรเนี่ยสินค้ามันมากองเต็มบ้านหมด สิ้นเดือนปิดยอดก็มากองแล้วเฮ้ยผมเคยทำนะผมเคยปิดยอดเนี่ยเครื่องกรองน้ำเนี่ยเป็นสิบตัวเลย <laughs> นะครับตอนนั้นไม่รู้ไง upline บอกปิดไปเลยปิดไปเลยอีกนิดเดียวนิดเดียวบ้าแล้วใช้เงินเป็นแสนนะครับด้วยความที่เราเราเอาปิดเขาปิดบ้าอยู่นะเราทำเครือข่ายเครือข่ายช่วงแรกเครื่องกรองน้ำมากองเต็มบ้านเลยอ่ะเห็นไหมไหนกระเตกกระทะอีกนะครับโอ้ยกว่าจะระบายออกได้เลยผมต้องวิ่งไปสาธิตเครื่องน้ำจนชำนาญน่ะนะครับบอกมาเถอะเครื่องกรองน้ำแบบไหนเป็นยังไงมีไส้กรองแบบไหนเป็นอะไรนะครับมีไส้กรองขนาดเล็กขนาดใหญ่ยังไงหลอด ยู วี ทำไงผมอธิบายเป็นฉากๆได้หมดเลย นะครับนั่นก็คือได้วิชามาจากตอนที่ทำตอนนั้นนะเนาะนะครับนั่นแหละผมก็เลยเบื่อหลังๆผมเบื่อเครือข่ายสินค้าเนี่ยบางสินค้าบางค่ายก็ยังมากองบ้านผมยังไม่แกะก็มีนะครับหลังๆผมไม่ทำละเครือข่ายสินค้าผมหนีไปทำเครือข่ายการเงินบ้างด้วยหวังว่าเฮ้ยทำเครือข่ายสินค้าเนี่ยสินค้ามันเต็มบ้านหมด ถ้างี้เราไปทำเครือข่ายการเงินเงินก็ต้องเต็มบ้านเหมือนกันดิถูกต้องไหมครับคือตรรกะง่ายๆผมนี่แหละ แต่แต่นะครับหลังจากที่เราทำมานานนะครับเราก็พบว่า ด้วยเครือข่ายการเงินถ้าคุณทำไม่ดีคุณดูไม่ดีเนี่ยเงินหมดบ้านได้เลยนะครับบอกให้เงินหมดบ้านไม่พอคุณจากเป็นหนี้เป็นสินอีกเพราะไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาลงทุนน่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับ คนที่ทำเครือข่ายการเงินนะครับที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันมีข้อคิดง่ายๆเลยเฮ้ยหนึ่งแหละคุณดูง่ายๆมันจดทะเบียนถูกต้องในประเทศไทยไหม สองแหละเงินเนี่ยมันอยู่ในระบบเขาไหมนะครับถ้ามันอยู่ในระบบเขาเนี่ยนะครับคุณเตรียมให้ดีเลยวันดีคืนดีจอมันจะดำเว็บมันจะปิดและคุณก็ถอนไม่ได้เห็นไหมครับหลายเครือข่ายก็เกิดจากในประเทศไทยแหละจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยได้น่าทำด้วยนะครับ แต่สิ่งที่คุณดูจริงๆคุณดู อาร์ โอ ไอ มาจ่าย อาร์ โอ ไอ ไหมแหล่งที่มาของเงินนะมันมาจากไหนนะครับส่วนมากพวกนี้นะครับ มันจะมันจะสร้าง story มาเนาะไม่ว่าจะเป็นในไทยในต่างประเทศเนี่ยสร้าง story มาสวยงามเลยนะครับเราก็หลวมหลวม หลวมตัวเชื่อเขานะครับโดยเฉพาะต่างประเทศนะครับผมบอกได้เลยว่าเอ้คุณมีคนเงินแค่หลักหมื่นแค่นั้นแหละคุณสามารถไปซื้อแอป นะครับแอปพวกนี้แล้วเขามาเปิดได้เลย นะครับถ้าคุณมีเงินหลักล้านอ่ะเฮ้ยเขาสร้างเขา present ให้คุณอย่างดีเลยจัดงาน จัดงานเขาเรียกว่าอะไรงานใหญ่ให้คุณได้เลยอ่ะนะครับเพื่อเป็น story ให้คุณเอามาใช้อ่ะนะครับผมรู้ขนาดนั้นนะเพราะหลังๆเนี่ยผมไปท่องโลกกว้างมาไปคนเดียวนะไม่ชวนใครแล้วหลังจากที่ชวนคนนู้นคนนี้ไปเสียหายมาไม่เอาแล้วผมไปท่องคนเดียวนะครับเป็นแบบนี้แหละครับนะครับผมก็เลยเบื่อเบื่อไอ้เครือข่ายสินค้านะครับหันไปทำเครือข่ายการเงินแล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรมาเยอะแยะเลยนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับ เอ่อผมก็กลับมาทำเครือข่ายเครือข่ายอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่เครือข่ายสินค้านะเพราะสินค้าเนี่ยผมไม่ค่อยเอาละนะครับแต่จากการที่เราทำมานะครับเราก็เราก็มาสรุปกันได้ว่าเฮ้ย หนึ่งแหละไอ้งานเครือข่ายทั่วไปเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะแผน binary ที่เขาฮิตกันมากในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราอะนะครับเข้าไปก่อนเนี่ยเราได้ตังค์ คนที่เก่งเข้าไปทำเนี่ยได้ตังค์แต่คนที่ตามมาเนี่ยมันไม่ได้ตังค์นะครับมันก็เลยเป็นโจทย์ขึ้นมาว่าเฮ้ย แล้วเราจะทำยังไงถึงเราจะทำไอ้แผน binary เนี่ยนะครับให้คนที่ตามเรามาเนี่ยได้ตังค์ด้วยนะครับผมอาจารย์พนารัตน์อาจารย์ประดิษฐ์ก็คุยกันนะครับพอดีว่า ท่านอาจารย์ประดิษฐ์เนี่ย ท่านก็มีเครื่องมือของท่านเนาะก็คือ power of two นั่นแหละนะครับท่านก็บอกเฮ้ยใช้ตัวนี้ มันง่ายๆเลยเราไม่ต้องชวนคนเยอะแยะอะไรมากมายเลยนะครับชวนคนแค่สองคนน่ะคนที่แค่สองคนพอนะครับทุกคนเข้ามามีสองคนหมดนะครับนี่แหละมันจึงเป็นที่มาที่ไปของว่าเฮ้ยชมรมเรามีเครื่องมือทำเงินแบบนี้แหละมาใช้นะครับเมื่อเรามีเครื่องมือทำเงินแล้วนะครับเราก็หาครับหาบริษัทที่เราจะไปปลักด้วยเนี่ยหลายบริษัทนะเราไปดูหลายอย่างนะครับสิ่งหนึ่งที่เราดูก็คือดูประธานดูผู้ก่อตั้งเท่าไหร่เขาเป็นใครเขามีประสบการณ์บริหารขนาดไหน เพราะหลายๆบริษัทเปิดขึ้นมาจากนักการตลาด ที่เดิมทีก็เป็นผู้นำนั่นแหละนะครับนำไปนำมาให้เปิดเองดีกว่ารวยเร็วกว่านะครับเปิดโดยที่ตัวเองก็บริหารไม่เป็นสุดท้ายก็ปิดครับพวกนี้ไม่ยาวหรอกครับประมาณปีสองปีก็ปิดไปละบางบริษัทเปิดมานะครับอยู่ในท้องยังไม่คลอดเลยแท้งซะละก็มีเยอะแยะไปนะครับนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราดูคือประธานนะครับปัจจุบันเนี่ยเรานำ ชมรม Rich Project ของเรานะครับมาปรับกับบริษัทไฮของเรานี่ไม่ขึ้นตรงกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะเราเป็นเอกเทศนะครับคราวนี้เรามองไปที่ไฮนะครับก่อตั้งโดยคุณชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์คุณชัยวัฒน์เนี่ยนะครับมีประสบการณ์บริหารมาอย่างยาวนานสามสิบกว่าปีกับแปดบริษัทและก็เป็นที่ปรึกษาอีกนับสิบบริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นคุณชัยวัฒน์เนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าท่านเป็นมือบริหารที่ที่ที่ชำนาญที่เชี่ยวชาญอ่ะเชี่ยวชาญในงานบริหารอ่ะโอเคแหละถ้าจะมาทำการตลาดแข่งกับพวกเราท่านอาจจะสู้ไม่ได้แต่ถ้าเรื่องการบริหารจัดการเนี่ยผมเชื่อว่าเราสู้ท่านไม่ได้แน่นอนนะครับและนอกจากนั้นนะครับ คุณชัยวัฒน์นะครับ ยัง เชิญคุณเกรนเจนเซ่นซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคุณเกรนก็เคยเปิดบริษัทมาสองบริษัทแล้วก็ขยายไปทั่วโลกหนึ่งในนั้นก็คือเอเจลนะครับมาเปิดที่ไทยให้คุณชัยวัฒน์นั่งเป็นเป็นผู้บริหารแล้วก็ดูแลภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสองท่านนี้จึงสนิทกันนะครับคุณเกณฑ์เจนเซ่นเข้ามาในนามหุ้นส่วนบริษัทไฮเวิร์คช็อปนี่แหละนะครับและคุณเจคุณเกรนก็ยังนำบริษัทบริษัทหนึ่งเข้ามาเป็นเป็นเป็น backup ให้ด้วยก็คือบริษัทโปรเกรสซีฟเนาะโปรเกรสซีฟเนี่ยครับเป็นบริษัทใหญ่ที่เปิดมาแล้วประมาณห้าสิบกว่าปีอะที่อเมริกาใครอยู่อเมริกาจะรู้จักดีครับเพราะบริษัทนี้จะมีชื่อเสียงในการผลิตพวกอาหารเสริมแล้วก็เครื่องสำอางพวกนี้แหละแล้วก็สินค้านวัตกรรมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าบางตัวที่มาจากต่างประเทศก็มาจากโรงงานนี้แหละครับนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับ คุณเกณฑ์ก็ยังบอกคุณชัยวัฒน์ว่าเฮ้ยถ้ายูจะเปิดบริษัทเนี่ยขอให้มาตั้งบริษัทที่อเมริกา โอเคแหละคุณชัยวัฒน์เห็นด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าการที่จะเปิดบริษัทที่ให้มีความน่าเชื่อถือส่วนมากถ้าเป็นบริษัทที่เปิดที่อเมริกาเนี่ยให้ความน่าเชื่อถือมันสูงไงถูกไหมครับใครก็เชื่อถือ บริษัทมาจากอเมริกาอย่างเงี้ยทุกคนแห่ไปแน่นอนประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำนักงานใหญ่ของไฮจึงตั้งอยู่ที่รัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกานะครับ คุณเกรนนะครับคุณเกรนคนนี้สำคัญมากเลยคุณเกรนเป็นคนที่ค้นแผน binary เป็นเป็นคนแรกของโลกก็ว่าได้นะครับแล้วก็เอาแผนท่านเนี่ย มาใช้กับบริษัทเอเจลของท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชัยวัฒน์กับคุณเกรนก็เชี่ยวชาญทางด้านแผน binary เมื่อคุณชัยวัฒน์เปิดไฮขึ้นมาเนี่ย จึงปรับจุดอ่อนและก็ขยายจุดแข็งไอ้เจ้าแผน binary แหละนะครับเพิ่มเข้าไปนะครับที่เป็นแผนของไฮปัจจุบันนะนะครับนอกจากนี้นะครับคุณเกณฑ์ยังเป็นเป็นพันธมิตรของ Amazon เนาะยอดขายของท่านก็อยู่หนึ่งในห้าเพราะนั้นคนนี้เป็นบอกได้เลยว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน เครือข่ายก็แล้วกันนะครับอีกท่านหนึ่งครับคุณลอเรนซ์ครับคุณลอเรนซ์เนี่ยเก่งทางด้านทางด้าน การตลาดเครือข่ายนะครับเพราะว่าท่านทำธุรกิจนี้มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อและปัจจุบันก็รุ่นท่านและท่านเป็นเจนที่สามแล้วนะครับคนนี้ก็เก่งทางด้านสินค้าด้วยนะครับก็เข้ามาเป็นเป็นเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทไฮของท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์นะครับและก็ยังมีนักลงทุนจากมาเลเซียเนาะเป็นนายทุนจากมาเลเซียท่านก็มีบริษัทเครือข่ายนะแล้วก็ทำธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับก็เป็นขั้นมหาเศรษฐีนั่นแหละของมาเลเซียนะครับและอีกอันหนึ่งนะอีกท่านหนึ่งที่จะไม่พูดก็ไม่ได้เพราะท่านท่านคนนี้สำคัญต่อระบบไฮด้วยนะครับก็คือคุณอาเธอร์คุณอาเธอร์เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทจากสิงคโปร์นะนะครับบริษัทไอทีนะครับพัฒนาเกมซึ่งได้ได้รับการประกวดชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งระดับนานาชาติมาแล้วนะครับก็มาทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันนะครับ support ทางด้านซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันให้กับบริษัทไฮด้วยนะครับตรงนี้สำคัญนะครับหลายบริษัทตกมาตายเพราะว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยไม่มีไอทีเป็นของตัวเองไม่มีคอมเอ่อไม่มีโปรแกรมเมอร์เป็นของตัวเองอ่ะก็ไปหาซื้อซอฟต์แวร์มาใช้นะครับใช้ไปใช้มาอยากจะ develop อยากจะพัฒนาอยากจะแก้ไขปรับปรุงเนี่ยเฮ้ยไปตามหาคนแก้ไม่ได้เพราะคนแก้ไปไหนไม่รู้แล้วนะครับคนที่เขาซื้อมาบริษัทที่ซื้อมาปิดไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายก็ไปไม่รอดนะครับ แต่ไฮของท่านประธานชัยวัฒน์ต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่ของเรานะครับไฮของท่านประธานชัยวัฒน์นะครับ นะครับเหมือนกับมีบริษัทไอทีเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าเชื่อถือและก็ความมั่นคงในระบบเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องปัจจุบันก็เป็นก็เป็นเป็นไฮเวอร์ชันสองแล้วนะครับกำลังจะเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันสามซึ่งจะจะอยู่บนแอปของโทรศัพท์เนาะคุณสามารถดาวน์โหลดได้นะครับและนะครับไฮนะครับเขาวางตัวไฮน่ะ เป็น shopping mall ออนไลน์นะครับไม่ใช่ขายตรงทั่วๆไปเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนที่เข้ามาสู่ระบบนะครับเข้ามาชมรม Rich Project นะครับแล้วก็ไปสมัครไฮเนี่ยท่านไม่ต้องมาขายสินค้าเหมือนกับขายตรงทั่วๆไปอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับและก็สินค้าไม่เต็มบ้านด้วยผมยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลยนะครับนะครับตรงนั้นจุดหนึ่งแหละนะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะครับผมบอกให้เมื่อไฮนะเปิดเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ทั่วโลกเนี่ยเฮ้ยมันสามารถกระจายไปได้ทั่วโลกจริงๆปัจจุบันนะครับคุณสามารถ ขยายเครือข่ายสามารถมาซื้อเครื่องมือทำเงินกับเรา ได้ทั่วโลกจริงๆก็เพียงแค่เขามีอินเทอร์เน็ตมีโทรศัพท์ดีๆสักเครื่องแล้วก็มีนิ้วด้วยนะถ้าไม่มีนิ้วนี่จบเลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับ วี อาร์ ยังไม่เข้ามามีนิ้วดีๆสักนิ้วหนึ่งอ่ะเฮ้ยคุณทำได้ทั่วโลกเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับโอเคนั่นคือที่มาที่ไปของว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเอาบริษัทเอาชมรม Rich Project เนี่ยไปปลักกับบริษัทไฮนะครับนั่นคือความมั่นคงบริษัทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ดูอีกข้อหนึ่งไอ้บริษัทที่เราไปปักด้วยเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายไหมปรากฏว่าไฮนะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะครับมีใบมีสคบด้วยนะครับแล้วก็สินค้าหลายตัวก็ได้ มีเขาเรียกว่ามีงานวิจัยรองรับด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่เรามองหลักๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของแผนรายได้ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ ไฮนะครับเป็นแผนแบบ binary นะครับจับคู่จ่ายหรือที่เรียกว่า pairing เนาะแต่กับบริษัททั่วไปนะครับมันต่างกันตรงที่ว่าถ้าบริษัททั่วไปนะครับแผน binary ของเขาจะเป็น power leg ก็คือดิ่งซ้ายดิ่งขวานะครับตรงกลางทำเองอะไรประมาณนั้นแต่ที่ไฮเนี่ยไม่ใช่นะครับไฮเราสามารถใช้เครื่องมือทำเงินที่เรียกว่า power of two เนี่ยสามารถวางรหัสเงินเต็มผังได้วิธีวางเดี๋ยวมาดูเรามีสูตรสำเร็จให้